สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคนะคะ จากพิมพารวยเป็นพิมพาโชคนะคะเนาะ ทางแอดก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จากพิมพารวยเป็นพิมพาโชคนะคะ มื้อนี้แอดกับพาพ่อแม่พี่น้อง FC เฮามาอยู่ที่วัดป่าอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะเนาะ ก็มาตามตัวเลขตามต่องวดค่ะว่าอาจารย์เพิ่นมีแนวทางให้บ่ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้ามา 21 งวดต่อๆ กันแล้วเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดมานะคะ แต่งวดที่แล้วเพิ่นให้มา 39 ค่ะ 539 ถ้ากลับหัวสิก็อาจจะได้นะคะ คือกลับหัวบางคนที่ซื้อเป็นนะคะ ก็อาจจะได้เนาะค่ะเนาะ การงวดนี้แอดก็เลยพามาตามตัวเลขตามต่องวดนะคะ ว่าอาจารย์เพิ่นสิมีแนวทางใดให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาแน่นะคะ เดี๋ยวก็เข้าไปกราบนมัสการอาจารย์พร้อมๆ กันเลยค่ะ แต่ก่อนเข้าไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปกราบนมัสการอาจารย์พร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เออ เอา สาธุ สาธุ เจริญพร พากันไปไหนล่ะบัดเนาะ
โอ้ย มานิมนต์อยู่แล้ว ได้ยินข่าวว่าสิย้ายวัด ก็เลยมานิมนต์อยู่ตัว อาจารย์บ่อยู่สิเฮ็ดสิสร้างแล้วบ่ หลายอันหลายอย่างกำลังสิเริ่มได้เฮ็ดได้สร้าง ปฏิมันหนีบ่ เลขหกก็ถืก หกก็ผิดงวดเดียวนี่นึงเนาะ ผิดก็ซ้ำบ่ผิดตัว 36 กัน 39 มันกลายเป็น 36 มันถืกเด้อาจารย์
โอ้ ก็ว่าแล้วกันผู้เฮ็ดเป็นแหม <laughs> กันผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็สิได้
มันถืกมาหลายงวดว่าผิดงวดเดียวบ่เป็นหยังดอก เออ มื้อนี้ก็ได้ว่าสิเอาขันห้ามานิมนต์ตัว อยู่เฮ็ดอยู่สร้างให้มันแล้วมันตัวตัว
เอา เอา อยู่ก็อยู่ตัว
ไอ้นิมนต์ นิมนต์อาจารย์ซะก่อน
มา เอา สาธุ สาธุ เจริญพร
นิมนต์เด้ออาจารย์เด้อ เอา อยู่สร้างอยู่นี่ละ บ่ไปไสมาไสละเนาะ บ่ถืกงวดเดียวก็บ่เป็นหยังดอกติ
FC แอดมินเฮาสิว่าเนาะ เพิ่นมีความเรียกร้องมาก็สิอยู่ให้ละ ก็สิปล่อยไปคือเก่าล่ะ เอา ก็ลองให้เป็นแนวทางคือเก่าล่ะเนาะ หยังก็ได้
เอา บัดนี้ว่าบ่ถืกก็จังซี่เด้อ ผู้เขาเจ้าได้นำเลขวิ่งอาจารย์มีอยู่ที่เห็นบ่
แม่น เขาเจ้าได้อยู่เยอรมันก็ได้ เขาเจ้าอยู่ทางเยอรมันก็ได้อยู่
เลขวิ่งอาจารย์ฟัน 3 เด้
3 ตัวเดียวเนี่ย
เห็นบ่ นี่งวดที่ 21 ตามต่องวดวันที่ 22 นี่บัดนี้ เออ ไอ้งวดที่ 22 นี่บัดนี้
มันสิเป็นจังว่าบ่ เฮามันสิเป็นจังคืออาจารย์พลาดไปอีกบ่
เฮามีเลขหลัก แต่ว่าเฮาจับตัวใส่บ่ถืก
เอาไปจับใส่ 5 ซื่อๆ ดอก
จับใส่ 5
จับใส่ 5 กับ 9 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกัน ก็สิฮู้จักกันอยู่แหละเนาะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ ไอ้พูนก็ได้นำหลายอยู่ เขาเจ้าก็กลับหัวเพิ่นอยู่
ครับผม
เออ
ผู้กลับหัวเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยนำอยู่บ่อาจารย์
เขาเจ้าก็ได้อยู่ เขาเจ้า
ปานนั้นก็ยังสิย้ายหนีเพิ่นไปไสอยู่บ่
โอ้ มันก็บางเทื่อมันก็น้อยใจเด้เนาะ ครับ อุตส่าห์ว่าจะให้ปีใหม่กัน รับปากว่าจะได้ปลดหนี้ปีใหม่กัน ปลดหนี้ 35 กับ 39 เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
ครับ
มันบัดหนีเฮาซะตัวหนึ่ง คันผู้ซื้อได้ก็สิดี อาจารย์ก็ยังย้ำให้อยู่ อาจารย์ก็ย้ำให้อยู่ หมายเลขโทรศัพท์เด้อ หมายเลขโทรศัพท์น่ะ 7239 7239 อาจารย์ก็ว่าอยู่ ก็กลับหัวกลับหางเอาก็ได้นะ แม่นบ่ซั่น
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้อยู่นี่ละ หมายเลขโทรศัพท์น่ะ 7239 อาจารย์ก็บอกอยู่
แล้วบัดนี้คือได้ยินข่าวว่าอาจารย์สั่งอิฐสั่งทรายสั่งอีหยังมาสิเฮ็ดฐานพระประธาน
เออ แล้ว ก็ว่าจังซั่นล่ะ ว่าจังซั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นหยุดปีใหม่เด้ เพิ่นหยุดปีใหม่
เพิ่นหยุดปีใหม่ก็เลยยังบ่มา
เออ เพิ่นหยุดปีใหม่ก็เลย
อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ อยู่สร้าง อยู่เฮ็ด อยู่สร้างพระประธานให้มันแล้ว หอระฆังก็สร้างให้มันแล้วซะอาจารย์
ก็คิดว่าอยู่นั่นล่ะ มันแนวทางเฮาบ่เข้า เฮาก็เอาแต่นี่เนาะ
ครับ
อาจารย์ให้เป็นแค่แนวทาง คันผู้เฮาที่ร่วมที่เฮ็ดที่สร้างมาก็ คันว่าจังซั่นอาจารย์ก็สิบ่ได้ไปไส อาจารย์ก็สิอยู่นี่ล่ะ อันนั้นนะ
อยู่นี่ล่ะ มันหกกับผิดงวดเดียว
บ่เห็นอาจารย์แล้ว อาจารย์ลงกับเขมรพุ้นล่ะ สินำหาฮอดไสล่ะบัดนี้ โทรศัพท์ก็สิปิดตัดซั่นแหล้ว
ครับ
อยู่สุรินทร์พุ้นแล้วบัดนี้
คันมันหกกับผิดงวดเดียวหนึ่งดอก ก็ผิดก็ซ้ำบ่ผิดล่ะ เพราะว่าเลขวิ่งเฮามันนั่นอยู่ดิ 21 งวด แต่ว่าเลขวิ่งนี่ได้ไปอาจารย์ ต่องวด ต่องวดมีแนวทางไปเลขวิ่ง
มีแนวทางแล้ว แต่ว่าก็จะฟ้าวให้อาจารย์ฟันไปเถอะ แนวทางมัน หื้อเที่ยวให้โลด หื้อบ่ได้ให้ก็บ่ได้ให้แล้วเนาะ
ก็ให้สักวันก็ได้อาจารย์
เลขวิ่งน่ะ
ว่าได้เป็นแนวทาง
เลขวิ่งน่ะ
เออ ว่าให้จักตัวจักใดไปแน่เลขวิ่งเนาะ ก็จะเอาไปวิเคราะห์ตัว
เออ บ่เอาไปบ่ได้ดอก ก็แม่นเฮาเอาไปปั๊บก็มีอยู่ตัวที่ให้ไปเนี่ย แต่ว่าคันเอาไปแล้วก็ฟันตัวเดียวโลด คันสิฟันตัวเดียวก็ได้อยู่เนี่ย แต่ว่าหังบ่ทันได้ฟัน เกิดว่าคันอาจารย์จับได้นี่ได้ก็ เกิดว่ามันไป โอ้ มันก็หลายอย่างเนาะเกิดว่าเพิ่นไปรูดใส่ก็สิตำกันอีก
ครับผม
เลขน่ะแม่นบ่หั่นน่ะ เพิ่นไปจับใส่ก็สิชนกันหลายเจ้าหลายสำนักอีกจังซี่ก็ได้
ครับ
แม่นบ่หั่น
ครับ โอ้ย มาคักแน่แท้เลขวิ่ง 21 งวดแล้วอาจารย์ มาคักแน่แท้ จับเลขเพิ่นจับบ่เป็นเนาะ เว้าพื้นว่า บ่ได้ว่าอาจารย์ดอก ว่าเว้าพื้นผู้ขานี่ล่ะ
ก็ย้อน
ให้สามมาจับ ว่าเอาหกใส่เนาะ ไปใส่ลวงใส่ห้าใส่เขอไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ก็มั่นใจกับภูมิเพิ่นมาบอกนี่ล่ะ ภูมิเพิ่นมาบอกฮ้องถืกแล้วเด้อ ถืกแล้วเด้อ ถืกเด้อ สามเที่ยอาจารย์ก็มั่นใจเลขตัวเก่า บาดนี้จำได้บ่ว่าเลขตัวเก่าตัวใด
ครับ
เลขตัวเก่าตอนที่ว่าอาจารย์ว่า 53 งวดก่อนแม่นบ่
ครับ
53 งวดก่อนมัน ไอ้ 35 มันเต็มแม่นบ่งวดก่อน
ครับ
ที่อาจารย์ฟันธงไป 63 ตัวเดียวนั่น ที่ในคลิปเพิ่นที่ว่าเห็นบ่ 63 36 เห็นบ่ ที่เขาสรุปไว้งวดก่อนหั่นน่ะ เพิ่นว่าเลขตัวนั้นน่ะ อาจารย์บอกว่ามันเลขตัวเก่า 35 ที่มาน่ะ
ครับ
มันบ่เป็น 36 ตัวที่อาจารย์ให้ไปงวดก่อนพุ้นน่ะ
ครับ
มันก็เลยพลาด ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็จั่งค่อยเอาใหม่ อาจารย์ก็เป็นแค่แนวทาง
ครับ
ให้เป็นแค่แนวทาง เฮาก็จั่งค่อยพิจารณาเอา
ครับผม
ก็คือในคลิปล่ะ อาจารย์ก็บ่ได้วิเศษวิโสหยัง อาจารย์ก็ได้ ก็ 20 งวด 21 งวด เฮาก็เบิ่งนี่ วันที่ 17 นี่ก็สิเป็นจั่งใด
ครับ
เฮาก็คอยติดตามกันเบิ่ง เอฟซี ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ก็พากันติดตามนำแหน่เด้อ เอฟซี
ว่าเพิ่นว่าเบอร์โทรศัพท์อาจารย์นี่บัดนี้เอาเบอร์โทรศัพท์ เอามาหลักฐานมายืนยันว่าอาจารย์
เน้นให้แล้วเนี่ย
นั่นเด้ เนี่ยอาจารย์ยังนั่นอยู่นี่เห็นบ่เบิ่งเอาตั้งพุ่นอาจารย์อันนี้
นี่ตัวนี้ ปิดตัวนี้ น่ะ
เอานี่ นี่เด้อ
098 มันก็กลับหัวซา มันเป็น 068 ซา
อันนี้ก็เบอร์โทรอาจารย์
ลงท้ายมันก็ 7239 7239 น่ะ อาจารย์ก็เน้นให้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็อาจารย์ก็จับผิดคือว่าเนาะ จับเก้า
เอ้า เว้ากันอยู่ดิ บ่แม่นว่าบ่เว้าดิ ลางเทื่อ 9 กับ 6 มันเป็นตัวเดียวกันนี่
นั่นน่ะ
เฮาก็เว้ากันอยู่
แต่อยู่ในอ่างน้ำมนต์อาจารย์ก็บอกว่า 39 แตกแล้ว อาจารย์ว่าเฮาก็บ่คำนึงใส่ 6 แม่นบ่ อาจารย์ ครับ พากันจำได้บ่ในคลิปนั่น
ค่ะ
คลิปที่อ่างน้ำตาเทียน เห็นบ่
ครับผม
นั่นน่ะ อ่างน้ำตาเทียนนั่นน่ะ
ผู้ถืกน้ำตาเทียนนำอาจารย์ก็มีเฉย
มี เขาเจ้าถืกก็มี เขาเจ้าเอา 6 เอา 6 ปีนลง เอา 6 ปีนลง มื้อเช้าเขาเจ้าก็มา มื้อเช้านี่
ครับ
เขาเจ้ามาอยู่ เขาเจ้าซื้อแนวมาถวายอยู่
ครับ
นั่นน่ะ เขาเจ้ากลับเอา โอ้ บาดนี้โยมเพิ่น มื้อเพิ่นมามื้อเช้านี่ เพิ่นว่าบัด เพิ่นว่าสิมา บัดเพิ่นได้บ่ทันได้มา มื้อนี้บ่ทันได้มาดอก แต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นได้แนวทางไปแล้ว เพิ่นบอกว่าอาจารย์นี่ไปบอกอีก เพิ่นว่าน่ะ บอกว่าอาจารย์เขียนแล้วไปยืนให้ลาวจั่งซี้เลย 36 กับ 35 ลาวว่าน่ะ ครับ ลาวไปยืนไว้เลย เดี๋ยวคันเพิ่นมาก็จั่ง เฮาจั่งค่อยมาใหม่ มาสัมภาษณ์ลาวเอา ในตัวอาจารย์ก็บ่ได้นี่เนาะ เห็นลาวเว้าสู่ฟังนี่
แล้วงวดนี้เพิ่นได้แล้ว
งวดนี้ก็บ่ทันได้ได้ แต่ว่างวดที่เฮาสวดน้ำตาเทียนไป
งวดก่อน
งวดก่อนที่สวดน้ำตาเทียนไป ผู้ที่ลาวถือถาดน่ะ เห็นบ่ ผู้ใหญ่ๆ น่ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ ผู้ที่ลาวถือถาดให้เฮาเบิ่งน่ะ
ครับผม
ลาวว่าอาจารย์นี่ไปถือยกป้ายลาวเลยว่าซั่น จั่งค่อยสัมภาษณ์ลาวเบิ่งยามคันลาวมา
ว่าได้หลายบ่พระอาจารย์
ลาวได้อยู่ 20,000 บ่ ลาวว่า ได้ 20,000 ได้เท่าใดอาจารย์ก็ว่าดอก อาจารย์ก็ว่าให้มันเป็นแนวทางกันไป
เอาบัด
เป็นแนวทางไปนำ
อันบัดนี้อาจารย์ปล่อยต้องว่า โอ้ เนี่ยเขียนไว้แล้วตัวนี้
เออ เอา
มา มา อาจารย์มา เอามา
นี่เขียนไว้แล้ว พากัน
เออ เขียนไว้แล้ว เอา พอให้เขาเจ้าเบิ่งซะซั่นเนาะ
เอา มีเบิ่งเอาหั่นล่ะ พากันเบิ่งเอานำ ให้เป็นแนวทาง มาแต่ไสก็อย่าเพิ่งไปถามมันเถาะ เอาไปซะก่อน ถ้ามันตรงกับผู้ใดก็นำเอา เอาไปเป็นแนวทางซะก่อน
อันนี้แนวทางต่องวดเนาะอาจารย์เนาะ
คัน
แต่ว่ายังบ่ได้ฟันเนาะ
ยังบ่ทันได้ฟันดอก อาจารย์บ่ทันได้ฟัน ครับ แต่เลขวิ่งก็อยู่ในหั่นล่ะ
เลขวิ่งอยู่ในจำนวนนี้ล่ะ
แม่น อยู่ในจำนวนนั่นล่ะ จับเอาโลด
ครับ
เลขวิ่งอยู่ในหั่น พากันพิจารณาเบิ่งเอา ก็จะเชื่ออาจารย์หลาย อาจารย์ให้เป็นแนวทาง คันอาจารย์ว่าล่างก็พากันซื้อบนไว้นำ อาจารย์ว่าบนซื้อล่างไว้นำ เห็นบ่ 35 บนเม็ดเดียว 39 บนเม็ดเดียว มันลงไปไสบาด มันลงล่างเบิด เห็นบ่ นั่นล่ะ พากันพิจารณาเบิ่งนำ
เปลี่ยนได้เบอร์โทรศัพท์ 098 นี่บ่เป็น ถ้ามาตีเป็น 068 สิเป็นไดเนาะ
โอ้ย แล้วเฮาก็แม่นหลังหวยออก มันเป็นจังซั่นแล้ว
มันก็แม่นหลัง คันเหลียวเห็นตัวเลขนี่แม่นไปเบิด
แต่ 93 93 ถึงสองเบอร์เห็นบ่
โล่งไปเบิด
39 39 ก็ถึงสองเบอร์ คันกลับเป็นถึงสองเบอร์เบิ่งแน่นี่ มาถืกทั่วประเทศอีกเห็นบ่น่ะ เอาเป็นซั่นล่ะ เอฟซีผู้ติดตามอาจารย์ก็อย่าฟ้าวถิ่มช่องเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มช่อง เดี๋ยวอาจารย์มีทีเด็ดให้วันที่ 17 นี่ล่ะ อาจารย์มีทีเด็ดให้อยู่ดอก มีทีเด็ดให้อยู่ จั่งค่อยติดตามใหม่
อันนี้มนต์อยู่
ให้อาจารย์หลุดจักงวดนะแม่เว้ย 20 งวดอะเนาะ 21 หลุดมันสิเป็นหยังเนาะ ติดตาม
บ่เป็นหยังดอก มันถืกมาหลายงวดแล้วนี่ มันก็สิหลุด มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
อาจารย์ก็เป็นแนวทางไปน่ะ ผู้เห็นก็เห็นแล้ว ก็บ่ได้อุปโลกน์ตอนหลังหวยออกดอก มันก็เข้ามาอีหลี เอฟซีแอดมิน แอดมินเพิ่นก็ เอฟซีแอดมินเพิ่นก็เห็นแล้ว
ครับ
นะ พากันติดตามช่องให้เพิ่นนำเด้อ มีช่องใดแน่ล่ะบัดนี้
พงพารวยครับ
พงพารวยก็ติดตามนะ อาจารย์วัดป่าสายเขมร พิมพาโชค พิมพาโชค เพิ่นก็มาติดตามให้ ข้องพาโชค ข้องพารวย เพิ่นก็มาติดตามให้ แหม่มพาโชค แหม่มพารวย ก็อาจารย์สายเขมร ก็บุญพาโชค บุญพารวย สุ อิหยังอีกล่ะ อัน
ใจบุญ
ใจบุญพารวยนั่นล่ะ เพิ่นมาติดตามให้ก็พากันติดตามอยู่ช่อง อยากเบิ่งช่องอื่นว่าดอก แต่ว่าก็กดเข้าไปโลด อาจารย์วัดป่าสายเขมรน่ะ คันเห็นผู้ใดก็กดเบิ่งเอา ก็บ่แม่นยุยงปั้นเสริมดอก อาจารย์ก็ได้ก็เอาแต่เฮาสิใช้วิจารณญาณเบิ่งช่องใดก็อาจารย์ก็บ่ได้ว่าดอก เฮาก็ซอยกัน ซอยกันนำ เบิ่งกัน ให้เป็นสะพานบุญให้อาจารย์ เอาเป็นสะพานบุญมาสร้างโบสถ์สร้างหอระฆังซอยกันตัวเฮานะ
ครับ เอาซั่นตัวเนาะ อาจารย์เนาะ
เอามาสร้างซอยกันจั่งซั่นแหละ เอาเป็นแนวทางเบิ่งตัวใดก็เฮาก็จั่งพิจารณาเอา
ครับผม
ซั่นตัว มันก็จะบ่ทันมีหยังหลาย มันสิมีหยังอีกอยู่บ่
บ่มี บ่มี รบกวนอาจารย์เท่านี้ละ
รบกวนก็เอา ก็พากันรับพรคือเก่าเฮาล่ะ มันก็บ่มีหยังหลายดอก ตัวอาจารย์เนาะ ก็มีแต่ให้พรตัว ก็บ่ได้วิเศษวิโสคือกันนั่นล่ะ คือกันล่ะกับเฮาก็ย่างคือกัน รับพร ตั้งใจรับศีลรับพร รับพร แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวร คุณบิดามารดา คุณปู่คุณย่า คุณครูบาอาจารย์ ขอให้คุณศีลคุณธรรมนำปกปกรักษาเอฟซีแอดมิน อยู่ในช่องของอาจารย์สายเขมร ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใดที่มันพลาดอย่าไปรื้อฟื้นมันขึ้นมา สิ่งใดมันดีขอให้เป็นเศรษฐีตั้งแต่เวลานี้ นับแต่เวลานี้เป็นต้นไปเป็นเศรษฐีตลอดกาลเด้อ
สาธุ
ดิสนิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็อย่างที่ปู่สายเขมรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ให้มาบ่กี่โตค่ะ ล่างก็แค่ 59 ค่ะ 59 กับ 79 เนาะค่ะเนาะ ข้างบนก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ พระอาจารย์เขมรเพิ่นก็ให้ต่องวดเนาะค่ะ งวดที่แรกเพิ่นก็ให้ 39 อะค่ะ แต่ถ้าคนซื้อเป็นเนาะค่ะ ก็กลับหัวได้เนาะค่ะเนาะ ก็พลาดมาแค่งวดเดียวค่ะ จาก 21 งวดเนาะค่ะ แต่เลขวิ่งของพระอาจารย์เพิ่น เพิ่นก็เข้าทุกงวดนะคะ 21 งวดต่อๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ กะตัวเลขที่แอดลงให้กะลองเอาไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพื่อได้รับโชครับชัยของปีใหม่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะมักแล้วกะจัดจวดจาดเลยค่ะ หยิบลอตเตอรี่ไว้เลยเลยค่ะเด้อ ตั้งแต่เนิ่นๆ นะคะ ก่อนมันจะหมดก่อนเนาะค่ะเนาะ พอฮอดถึงมื้อถึงเว็นลอตเตอรี่ก็หาซื้อบ่ได้นะคะ ก็หยิบไว้เลยค่ะ ตั้งแต่เนิ่นๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาทุกๆ คนนะคะ โชคดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาแฟนเพจช่องนะคะเนาะ แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะ ช่องพิมพาโชค ตอนนี้เปลี่ยนจากพิมพารวยเป็นพิมพาโชคนะคะ ค่ะ ก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาได้รับชมรับฟังต่อๆ ไปข้างหน้านำเด้อค่ะเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้หรือว่าคลิปถัดๆ มาที่แอดได้ลงไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ